โอ้ หอมมีหยังมาอีกล่ะพี่น้องเอ้านั่งอยู่นั่น ได้หยังอาหารกินแลงครับคุณแม่มื้อเนี่ย
อันนี้ว่าสิตำหน่อไม้ส้มแล้วก็คือซุปหน่อไม้ส้มนะพี่น้อง
เจ้
จ้ามี มีพริกข้าวคั่วใส่หอมใส่กระเทียมพี่น้องอันอันซุปหน่อไม้ส้มนี่
โอ้
ใส่พริกหลายบ่ได้มันเผ็ดเผ็ดอันนี้มันเผ็ดมันบ่แซ่บ นี่ก็มี
อาหารแลงครับพี่น้องอาหาร
ก็มีปลาทู อันมีหอมผักผักหอมผักชีหอมผักนี่เฮาเนี่ยอันนี้ผักบัวจ้ะ อันนี้หน่อไม้ส้มที่เฮาต้มแล้วจ้ะ
อาหารโปรดบ่าวก้อยอีกแล้วครับ
มาตำกันแล้วพี่น้องนะ อืมโอ้นะโอ้ เด้อ ไป
อะไรครับ
เอาปลาทูใส่ กับน้ำมันสมใส่ไปพร้อมกันเลย
เนาะใส่กันเลยติแม่
ใส่เลย
ตะกี้เพิ่น
แล้วน่ากินบ้านเฮาอ่ะพี่น้อง
อันนี้คืออันมันได้ดัดแปลงบ่น่ะแม่ที่ใส่ปลาทูน่ะ หรือว่า
จานใจฉัน
ตามใจฉัน
ฉันชอบ
อืม
มันจังแซ่บ มันก็นัว
ครับ
แต่แต่ตะกี้บ้านเฮามันเกินก็บ่มีปลาทูปลาหยังแหล้วเพิ่นก็ตำแต่หน่อไม้ซื่อๆนี่
อ๋อครับ
นี่แหละพี่น้อง
อ๋อครับพี่น้อง
เครื่องปรุงก็สามกษัตริย์สามเกลอเฮานี่แหละพี่น้อง
ได้ครับเครื่องปรุง
ก็มีชูรสน้ำปลาน้ำปลาร้าขาดบ่ได้คือคือเก่า
อ๋อครับ
พี่น้องนะ น้ำปลาร้าเด้อ
ที่ทำซุปหน่อไม้ของคุณแม่ครับ
ชูรสแป้งนัวจ้า
อ่าแป้งนัว
บ่ได้ใส่น้ำปลาพี่น้องอย่ามันเค็ม
หน่อไม้ส้มนี่ต้องต้มออกก่อนบ่แม่
หวานไปเลยเพิ่นต้มก่อนจ้ะเพิ่นต้มก่อนจะมาอั่นตำ ผู้ลางคนเพิ่นก็ตำสดตำเลยเพิ่นบ่ต้ม
อิหยังน่ะปาดไว้ขาวๆนะครับ
นี่มะเขือคืนจ้ะมะเขือคืนไปกินกับซุปหน่อไม้ส้มมันยังเข้ากัน
อืม ครับ
นะพี่น้องนะ
เคียงลงไปแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยโคกมาดังดีแต่พี่น้อง
โอ้ยนี่แหละครับ
ดังกลางวันม่วน ดังเอิ้นพี่น้องมากินข้าวนำกันตอนนี้
ครับ ก็เสร็จแล้วเนาะบัดนี้แม่ก็
จ้า
ถ้าชิมพร้อมกันนะครับพี่น้องบัดนี้
ไปซิมอยู่จวดหม่องเดียวเลยจ้ะ
โอ้หน้าตาออกมาก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้ม อีกนึงอิหยังน่ะทอดปลาอีหื้อครับ กับต้มไข่ครับ เอา ก็ถ้ากินพร้อมกันนะพี่น้องครับบัดนี้ อ้าวก็ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง คนไทยคนลาวแหละกะคนต่างประเทศจ้า ที่นี่มีหยังกินได้แหละปลาขอ
มื้อนี้ก็แนะนำซุปหน่อไม้ส้มครับ
ฝีมือคุณแม่
ทอดปลาอีฮื้อครับฝีมือคุณแม่ครับ ลวกไข่ครับต้มไข่
ผักมีหยังแน่ล่ะปลาขอปะ
อาหารง่ายๆครับอันก็สิผักกะหยังก็ล่ะครับบักถั่วบักแตงบักเขือครับมะระ
เกลือคืนพี่น้อง
ครับบักเขือคืน
กินกับบันส่วนไว้สูงไว้เข้ากัน
ครับ
อ่ะกินเลยลูกกินเลย ปลาอีฮื้อนี่
กิน
พี่น้อง เขาบ่ได้เอิ้นแต่กี้เพิ่นเอิ้นปลาหมึกบ่ได้เอิ้นปลาหมึกได้เอิ้นปลาอีฮื้อ
นะ กินไรก็
แซ่บหลาย
บ่ดีต่อท้องนะครับ
ว่า
ผักไอ้ส้มผัก
แต่สมัยอั่น แม่
เออหน่อไม้ส้ม
เป็นเด็กน้อยนั่นล่ะ เพิ่นนั่นเอาอันอิหยังมาแลกของห้าง แม่เก็บสังกะสีไปแลกเพิ่นว่าซ่าแลกปลาอีฮื้อ หนูเก็บแต่ว่าซื้อไม่สม
ว่าน้ำพริกอะ เป็นหมู่บ้านคนไทยครับเพชรบูรณ์ หม้อไทย
เป็นไงน้องเก็บ
ตอนภาคอีสานก็เบิดแล้วครับ
อร่อยจ้ะ แซ่บคือเก่าอ่ะ
มันเจ็บมาก
แซ่บบ่
ครับไม่มีพี่น้องทุกน้องไม่สม
โอ้
ของมักบ้าขวาเลยครับ
แซ่บอีหลีอ่ะ
เป็นเสมออะไรครับครับซุปน้ำไม่สม ทอดปลาอีหื้อครับ
<laughs>
ทอดปลาหมึกนะครับ คุณพ่อก็ยังเขียวว่าในเสาหรอกครับพี่น้อง
พวกกินข้าวต้มเสร็จไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs>
อีกหลายมืออยู่ครับ เขียวเขียวบวมเนื้อบวมนี่นะ
หยองบวม
มาเลยครับ เอฟ ซี มากินข้าวเหมือนกันครับ เมนูซุปครับเงี้ยนบม ขอบก็แซ่บ
อยู่ต่างประเทศได้กินมันเทียบบ่น้อซื้อหน่อยสม
ขอบก็แซ่บคือเก่าครับ เมนูซุป
น้ำนี่น้ำน้ำใหม่พี่น้อง ตามกระแส หนาเฮ็ดก็กินเฮ็ดหนาน้ำใหม่กินน้ำใหม่ วิถีชีวิตบ้านเฮา
ต้องกินนี่กับตรงนี้
ลองดิ เป็นไง
หอม
สอนมันบอก
ก็อยากกิน กินอันนี้ก็อยากกินแกงมะหมี่ด้วย
อยากกินแกงน้ำใหม่ดิบ้าป่ะ อยากบ่เก็บ
แกง แกงมะหมี่สดใส่ก็ได้คือกันนั่นน่ะ
อืมคือใส่น่ะแซ่บเนาะใส่เห็ด ใส่น่ะผักกะแยง ไปแยงก็ได้ผักกะแงะก็ได้
ตั้ง น้ำไม่ถุงที่ เป็นน้ำไม่ถุงแล้วเอามาต้ม
แต่ได้คือกันก็ได้คือกัน
ทุบๆเปียกๆใส่คือกันเนาะ แล้วมันน่าสิอันไหนที่แซ่บกว่ากันเพราะมันน้ำไม่สดตัว
อันนั้นมันจะกินย้ำมัน ย้ำเพราะหนาเบิดน้ำไม้
เห็นปะ
อืม ไม่ถุง ตอนนี้กินนอกกินน้ำไม้นอกก่อน ที่บ้านน้ำใหม่มีหลายบ่พี่ เพิ่นปลูกบ่
ไม่ ไม่หรอก
มีเห็ดมีเหิดบ่
ไม่มี
เอา
เนี่ยมะขามหวานเนาะ
มันก็มาคาวานจิ
อ๋อเห็นเหมือนกัน มันต้องคิดถึงคืออย่างเนี้ยก่อน ขามหวาน ต้องมาถามอะไรนะที่พูด ให้พี่ฟัง
มะขามหวานนี่แหละแล้วก็ภูทับเบิก
เพื่อ ใส่ถุงมาขายไหม ไม่เอาอะไรนะเชื่อมเหรอหรือดองนะ
มะขามแช่อิ่ม
มาคำเจียมเสียอิ่ม
ไม่เหลือ
อ๋อ
อ๋อ ไม่เพิ่นขึ้นซื้อบักขามเสียอิ่มบ่ ความหวาน
ขายดีน้องจิ๊บบอกครับ ผมจะลดถึงร้อยถุงมากินเอามาขาย
ไม่ถึงหรอก
ถาม เอฟ ซี ได้ไหม เอฟ ซี เพิ่นอยากบ่
ถุงละกี่บาท
ขามเสียมบักขามหวานถามเพิ่นเด้อ
เอาตั้งแต่ เอฟ ซี เลยครับ ปีใหม่ครับพี่น้องเขาได้ไป ช่วงนี้เฮ็ดงานเก็บเงินก่อนครับ น่าเสียเงินของอีแม่ครับ เงินก็แม่กับกับกับดีดีครับการกลับได้
อืม แซ่บเด้อ อ้าว หน่วยที่สองดู
นะ
เอา มือลุ้นให้ได้สองหน่วยเด้อ
ขอซุปน้อยสม
อ่า น้องกิ๊บเจียวอีกแล้วพี่น้อง
คุยน้ำไม่ส้ม
เอาเด้อ ตัวพี่น้องเด้อ
เพื่อสุขภาพเนี่ย้
โอ
อืมคุยใส่คำยังไง
หรือว่าเป็นต้องกินเป็นแล้ว เป็นไงเข้ากันปะ
มาครับจับแต่ซุปน้ำไม่สมครับ อย่างนี้ว่ากินน้ำหน่อยครับ ให้เก็บแก้ว
พอกับมากขึ้นกัน
อาหารพื้นบ้านครับอาหารง่ายๆครับ กินเอาแห้งก็ได้ไปเฮ็ดงานครับพี่น้อง
เอา เขากินเพื่ออยู่พี่น้องบ่ได้อยู่เพื่อกิน
แต่ว่ากับแซ่บคือเอาครับ
ไม่อยากเขาก็กิน
ทุกเมนูครับ
แต่แซ่บคือเก่าเลยแซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บอีหลี เออ ว่างก็ มากินเด้อพี่น้องเด้อ
กินน้ำกันครับกับกรอบก็แซ่บคือเก่าครับ
พอก่อนสิไปหับถึงที่เลย
ว่า
ถึงที่หมู่เลยหน้าประตูรถแท็กซี่ว่ะ เอาก่อนอะเฮ็ดงานอยู่ไสล่ะบ่ก่อนในสมุทรปราการบ่
อ่าต้องอยู่การอุตสาหกรรมนิคมบางปูใหม่ครับ
ก็ค่อยอยู่โดนไป
ห้าเดือนแล้วครับ
ว่าที่บ่ก่อนอยู่ไส เฮ็ดงานอยู่ไส
ก็อยู่หลายหม่องครับ
บ่
แล้วล่าสุดไปอยู่อยุธยามาครับ พนักงานโรงงานมันปิดครับ
โควิดบ่
คัดคนออกครับติดหลายปัญหา
อืม
ทางคนออก
พอดีมาหาแม่พอดีโควิดพอดีเตี่ย
ครับ ครับ ก็ติดไปเนี่ยครับ ที่เพชรกับ นางมุนอยู่ระยองครับ
อ่าแม่เป็นก็เป็นโควิดก็ดีว่าสิ
ครับไปใส่บ่ได้ก็เลยได้เฮ็ดงานนำแม่เลยครับ
ไปใส่ก็บ่ได้ แต่กันเป็นเรื่องกันแล้วนะพี่น้อง คุยกับเมียพี่น้อง
เจ้าครับพี่น้อง
ใส่บ่ใส่ปลาทูก็ได้บ่ใส่ก็ได้พี่น้องแล้วแต่ผู้มัก
ถ้ามันให้ดีเนี่ย ใช้เถาเฮ็ดเนาะสำนักนี้เฮ็ดมันเสียเด้พี่น้อง เอาหน่อไม้สดๆ มาเฮ็ดเองครับหน่อไม้สดอันนี้
อืม
ซื้อเป็นขวดขึ้นมาแม่นบ่
อันนั้น อันนั้นซุปหน่อไม้ต่างหากตัวอันเบิ่นหน่อไม้เพียน มีหน่อไม้สด
อันนั้นครับพูดถึงอันเอาหน่อสดๆหน่อใหญ่ๆมาครับมาสับๆๆแล้วก็มาหมักมาดองมันบ่
อืม ไปเอง
กลายเป็นหน่อไม้ส้ม
อ่า
เพิ่นเฮ็ดเองนะครับอยู่บ้านบ่ค่อยได้ซื้อดอกอันนี้
อยู่ตลาดเนาะพี่น้องอยู่ในเมืองเขามีแต่ซื้อแหล้ว
เนี่ยมันคือ ซื้อถือกันหมองอ่อนกับอ่อนนี่ดีเลยครับ
แก้วนี่อ่อนอยู่ อ่อนดีอยู่
ถ้าเฮ็ดเองเฮาอั่นคัดคุณภาพได้เลยครับ
เอ้ยเขาก็เอาแต่ตอนนั้นอ่อนมันเนาะเขาก็บ่แข็ง
ครับ
บ่แซ่บวะ แต่ถ้าอยากแซ่บเพิ่นสิว่าทำเองเนี่ย
แกงให้ปลาค่อยเนาะแม่ น้ำมันส้ม
เฮ็ดไก่บ้านก็แซ่บ
อืมหอมเนาะ
ปลาคอก็แซ่บ ถ้าปลาหยังก็แซ่บเบิด อ้อมใส่หัวแกงใส่หัวก็ยังแซ่บ
ผมก็เห็น มันเก็บได้อิหยังบ่ ดักแด้มาแม่ที่แม่เฮ็ดตะกี้แบบ ยายเฒ่านะครับ
ไหนเขา อ๋อ พ่อแม่เขากินเฮ็ดหยังก็แซ่บได้บ่พอ เฮ็ดหยังคือแซ่บ กินหยังก็แซ่บเบิด บ่ได้วิ่งหาคือซุมื้อนี้ มันตามสมัยมันตามกระแส
มาขอขอหนักมันนะครับ อ่าพากันอิ่มระบบบาดเนี่ย
พี่น้องสิเบื่อเนาะ
ไปจะค้ำกันนะครับพี่น้อง ก่อนไปเฮ็ดงานครับ
งานแหละพี่น้องชีวิตก็มีแต่การทำงานแล้วก็มานอนบ่มีเวลาไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย
ค่อยไปใส่แล้วครับพี่น้อง เอาท่านคลิปนี้กับร้านพี่น้องเนาะวันนี้เนาะ
พี่น้องสิเบื่อเนาะ
นะครับ แล้วมันก็คลิปหน้าเด้อครับ
หน่อยเลยแล้วกัน
เอฟ ซี ทุกคนก็ขอฝากช่องมาขอแซ่บคือเก่าเด้อครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวคอยด้วยจ้า เอาขอน้องใหม่ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้า
พยายามเฮ็ดคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆครับ
สิพยายามจ้ะอันใดก็แนะนำมาจ้ะ
อ่ะสวัสดีพี่น้องแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ